สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ต้อันรับเข้าสู่รายการ
บ
Glocal Digiradio เป็นประจำทุกวันพุธ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณถึง สิบสี่นาฬิกานะคะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ F อ่า สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานะคะ ยังคงอยู่กับวิทยากรท่านเดิมนะคะ ครูอาร์ตนะคะ จา
จาริวัฒน์อุปการชัยพัฒน์ครับ
ริวัฒน์ อุปการชัยพัฒน์นะคะ คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยถึงเรื่องของการแสดง
อืม
แต่ว่าอยากให้ลงลึกๆในเรื่องของหัวใจของการแสดงที่วันนี้โลกของการสื่อสารมันเปลี่ยนไป
อืม
การแสดงละครเวที การแสดงละครทีวี การแสดงละครภาพยนตร์
อืม
ยังไม่พอ ยังมีภาพยนตร์ มีในแพลตฟอร์ม และยังมีซีรีส์อีก
อ่า อ่า
โอ้โห แล้วการแสดงของเกาหลีเนี่ยเขาก็ไปแบบ
อืม อืม
advance มากขึ้นอย่างเงี้ย
คือเอาจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าพื้นฐานจริงๆอ่ะ มันค่อนข้างใกล้เคียงกัน มันจะมีคำเรียกว่าต้องมีความจริงใจในการแสดง
อ่า
ถ้าทักษะของคนเรียนการแสดงเนี่ยความจริงแปลว่ารู้สึกจริง ก็เลยทำออกมาจริงที่สุดเท่าที่มันจะจริงได้ใน ในณขณะนั้นเนาะ เอ่อ แต่ทีนี้ถามว่ามันมีความแตกต่างระหว่างแต่ละแพลตฟอร์มไหม ก็มี อ่า อ่า ต้องเทียบเคียงกันว่าถ้าเป็นสมัยก่อนสักสิบหรือยี่สิบปีที่แล้วอะ ชัดๆมันจะมีสามประเภทใหญ่ๆเนาะ ละครเวที ละครโทรทัศน์ แล้วก็ภาพยนตร์ มันจะมีสาม
ใช่
สามหลักใหญ่ๆนะครับ
ใช่
ถามว่ามันจะแตกต่างกันที่อะไร ข้างในเหมือนกัน ใช้คำว่าข้างในนะ
อืม
ความรู้สึกหรือ inner น่ะเหมือนกัน เพียงแต่ว่า outer ที่มันจะต่างกันหน่อย โอเค ละครเวทีมาเล่น stage ใหญ่ๆ ข้างในรู้สึกแล้ว ภาษากาย body language ก็ต้องออกให้เยอะขึ้นด้วย ตามความรู้สึก
เยอะกว่า
ภายนอกอ่ะ
ภายนอกอีก
มันก็จะเยอะกว่าจริงนิดนึง
อ่า ที่เขาใช้ภาษา
เพื่อ
over acting อย่างเงี้ยป่ะ
คือจริงๆมันเป็นหมิ่นเหม่นะ คำว่า over เนี่ย หลังๆค่อนข้างใช้ในความหมายที่ไม่ค่อยดี
ค่ะ
ซึ่งจริงๆถ้าแปลว่าคือ เขาเรียกว่าข้างนอกอ่ะเล่นเยอะกว่าข้างใน
อ่ะ
ข้างในรู้สึกนิดเดียว แต่ทำเป็นอ๋อ
เออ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 
เล่นใหญ่ ต้องถลึงตาต้องอย่างเงี้ยแต่
อ๋อ เวลาโกรธต้องแบบ อื้อหือ
ใช่ แต่ข้างในไม่ได้โกรธอะไรขนาดนั้นอันนี้เขาเรียกว่า overacting
อ่า ค่ะ
แต่ถ้าให้ดีเนี่ยแปลว่าข้างในก็ต้องรู้สึกเยอะด้วย
อ่า
และข้างนอกก็ทำให้เยอะด้วย
อ่า
มันต้องไปด้วยกันมันถึงจะไม่ over
อ่า
ซึ่งก็เป็นความยากอีกแบบของละครเวที
ค่ะ
ที่มันต้องมีภาษาร่างกายเพื่อให้คนที่นั่งเอาไปอีกร้อยเมตรสมมุติห้าสิบเมตร
ไกลๆ เห็นเรา
ชั้นสอง ชั้นสาม เห็น โอเค นั่นคือละครเวที อ่า ละครทีวีก็จะลดลงมานิดนึง ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นเพราะกล้องมันเข้าไปได้ อืม แต่ทีวีก็สิบ ยี่สิบปีที่แล้วก็ต่างกับสมัยนี้นะ ตะไว้ก่อนไม่เป็นไร แต่ในขณะที่
อุ๊ยความละเอียดของเมื่อก่อนมันไม่ขนาดนี้
ใช่ เมื่อก่อนทีวีเต็มที่กี่นิ้ว
อ่า สิบหก สิบเอ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็นึกไม่ออก
รวยสุดอาจจะรวยสุดอาจจะสามสิบสองนิ้วนะ
โอ๊ย ใช่ ๆ บ้านหนูก็
นั่นคือรวยสุดแล้วนะสมัยก่อนจะทั่วไปก็สิบสี่นิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วยี่สิบสามนิ้ว
เออๆ เออ ก็เห็นแค่นั้น
มันเห็นแค่นั้น
เดี๋ยวนี้เป็นไง?
แต่ที่จอมันใหญ่ขึ้น
อื้อฮือ
มันมีผลในการแสดงนะ
มีผลไหมพี่?
เพราะว่าพอคล้ายๆละครเวทีพอจอมันเล็กอ่ะมันก็ต้องเล่นให้ชัด
ใช่
เพราะจอมันเล็กไง
Body ต้องออกชัด
body ก็เลยต้องออกโอเคอาจจะไม่อาจจะไม่เท่าเวทีแต่มันก็ต้องออกมัน
อา เออ ๆ คือ คือเครียดก็ต้องเครียด
เออมันจะ มันนิดเดียวไม่ได้เราก็ต้องแบบ
เออ เหมือนต้องเครียดแบบเครียดมาก
มันก็ต้องท่ามก็ต้องเยอะกว่าจริงนิดนึง
อา
อ่าแต่ก็ลดระดับลงมาเหมือนแต่พอเป็น
ที่
ภาพยนตร์ปุ๊บโอ้โหจอมัน
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่กว่าเราต้องไม่รู้กี่สิบเท่า
ใช่ ๆ เพราะคนดูกันทั้งโรง
ฉะนั้นบางทีแค่แบบ เนี่ยตาตกนิดเดียวมันรู้สึกแล้วเนี่ย
อืม
นึกออกไหมบางทีแค่แบบเปลี่ยนโฟกัส eye line นิดเดียวหรือ
อา
การขยับของกล้ามเนื้อโบกโผล่นิดเดียวมันรู้สึกแล้วไม่ต้องเล่นเยอะไม่ต้องโอ้โหแล้วพอไปอยู่จอใหญ่มันจะยิ่งแบบอึดอัดฉะนั้นทีวีเอ้ยภาพยนตร์จึงเรียกว่าธรรมชาติที่สุด
ค่ะ
อ่านั่นคือความแตกต่างของสามอย่างทีนี้ถามว่าอ่าแต่ทีวีพูดไปแล้วเมื่อก่อนจอมันเล็กเลยต้องเล่นเยอะเดี๋ยวนี้จอใหญ่ขึ้นมันก็จะมีความธรรมชาติมากขึ้นใกล้เคียงภาพยนตร์อย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ ใช่ แล้วกล้องจะต้องจับไปที่หน้านักแสดงมากขึ้นด้วย
ก็ด้วยแล้วแต่แล้วแต่ภาษาภาพแล้วแต่การต้องการสื่อความของผู้กำกับอันนั้นแล้วแต่แต่แปลว่า
อา อืม
เขาเรียกว่า acting style ก็จะธรรมชาติมากขึ้นสำหรับยุคปัจจุบัน
อืม
สำหรับทีวีที่มันจะใกล้เคียงกับภาพยนตร์มากขึ้น
อือ ๆ
อ่าเหมือนกันพอมีหนังต่างประเทศมีแพลตฟอร์มต่างประเทศเราก็จะเห็น acting style ในแต่โอเคคนแต่ละประเทศมีจริตไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวของแต่ละประเทศถูกไหมความเวอร์วังของเกาหลีความเวอร์วังหรือความคิคิวอโนเนะของญี่ปุ่นหรือความ
ค่ะ
over acting ของฝรั่งก็จะไม่เหมือนคนไทยอันนั้นก็เป็นเรื่องของแต่ละเชื้อชาติแต่ละภาษาก็ไม่เป็นไรแต่ความ real จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ acting มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ
อืมื
ม แต่ว่าวงการอุตสาหกรรมมัน มัน มันต่อสู้ค่อนข้างเยอะ และละครก็คือ Soft Power ประเภทหนึ่ง
ใช่ใช่
ที่เกาหลีอะใช้อันเนี้ยในการเปลี่ยนมิติในการมองเกาหลีใต้เขาเลยนะ
อืม เก่งมากเก่งมาก
เขาเขาเก่งมาก เขาทำแดจังกึมแล้วที่ช่วงแรกเรารับเขามา
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาก็เปรี้ยงป้างอยากจะใส่เกาหลีฮันบก
แล้วทุกคนก็อยากจะใส่ชุดเกาหลีอยากจะหาของกินเกาหลีสมัยก่อนเนาะไม่ได้ง่ายขนาดนี้ด้วยเออ
เออใช่ ๆ แต่ละครไทยเนี่ย ทิ้งท้ายที่ประเด็นนี้ดีกว่า สำคัญที่สุด ทำไมเราก็ทำละครกันมานานเนิ่น ไม่เปรี้ยงป้าง ไม่เป็น Soft Power แบบเขาล่ะคะคุณพี่
อ่ะสิ่งที่เกาหลีแตกต่างกับเราที่เห็นได้ชัดคือ รัฐบาลก็สนับสนุนสนับสนุนอย่างจริงจัง
ดังๆเลยค่ะ รัฐบาลสนับสนุนอย่างจริงจัง
รัฐบาลสนับสนุนอย่างจริงจัง ใช่ เพราะเขามองเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่จะทำได้แล้วเขาก็สั่งว่าทุกคนต้องให้ความร่วมมือ
ทำ ไม่แค่สั่งเอา
ที่นี้วังเก่าต้องให้ถ่าย ที่นี้ต้องให้ถ่ายแต่คน
อ่า เอาเงินให้ด้วย
ใช่มีเงินสนับสนุนแต่คนไทยขอเข้าไปสิ เอาไม่ได้ เดี๋ยวเสียหาย เอาไม่ได้ เดี๋ยวนู่น ไม่ได้ เดี๋ยวนี่ มันถึงโลซ้ำๆเห็นแล้วก็เบื่อเรื่องนี้ก็ถ่ายเรื่องนี้ก็ถ่าย เพราะ
ไม่จบที่ทะเลก็จบที่สวนหลังบ้าน
ใช่ มันที่ดีๆเขาก็อนุรักษ์ไง อนุรักษ์แปลว่าเก็บไว้ดูอย่างเดียว แล้วก็ดูกันเองอ่ะ
อ่า
ถ้าคุณไม่นำเสนอสู่สายตาสาธารณะ
อ่า
คนจะอยากชื่นชมไหมถามหน่อย ถูกไหม
อืม
ยิ่งเอาให้คนดูคนเห็นคนจะยิ่งอยากชื่นชม เนี่ยมันถึงจะอยู่ได้แต่เก็บไว้เองดูคนเดียวดูคนเดียว
ซึ่ง ซึ่งของเกาหลีนี่เขาไปถ่ายที่วังจริงๆ
ใช่
อืมแล้วก็บทนี้ก็คือบทแบบเล่นถึงพริกถึงขิงกันเลย
อืม ใช่
อืมอืม
อืม
นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ในรายการโกลคเราไม่ได้มาบ่นเนาะ
พูดให้ฟังเฉยๆพูดให้ฟังเฉย
พูดให้ฟังเฉยๆว่าถ้าเราอยากจะขับเคลื่อนคำว่า Soft Power จริงๆอ่ะ เราพยายามกันมานานแล้ว
ๆใช่ ทำไมเราจะไม่อยากทำละครดีๆ ถ้าเราไม่อยากทำละครสวยๆ location สวยๆ อยากทำหมดแหละ แต่มันติดปัญหาว่า ไม่ได้ ไม่ให้เข้า ไม่ให้ถ่าย อืม
หางบกันเอง
อืม
หาสปอนเซอร์กันเอง
ใช่
เออ สปอนเซอร์ก็ต้องการให้คนดูเยอะๆ คนอยากดูเยอะๆก็ต้อง
มันเป็นปัญหาโอ๊ย เยอะแยะมากมาย
มันก็วนอยู่อย่างเงี้ย คนดูเยอะๆก็ต้อง
อืม
ตบจูบร้าย นิสัยไม่ดี
เออ
เลยทำละครดีๆเนี่ย
ถามว่ามันก็มีบ้างแหละ
ยาก
แต่มันไม่มากพอที่จะเป็น
มันก็ยัง เออ
เออ ใช่
แล้วถ้าจะผลักดันจริงๆ ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันทุกๆฝ่าย โดยเฉพาะภาคส่วนของระดับเชิงนโยบาย แล้วก็ประเทศไทยของเรา
ใช่ใช่ใช่ ไม่ แล้วที่มันต้องทำจริงด้วยนะ ไม่ใช่พูดเป็นแค่การหาเสียงไปเรื่อยอ่ะ พูดทิ้งพูดทิ้ง <laughs> พูดทิ้ง
ยุทธศาสตร์มันเป็นยุทธศาสตร์ชาติ มันเป็น
พูดทิ้งพูดขว้างอ่ะ ในความรู้สึกผมนะ
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ทำอย่างจริงจังอ่ะ
อืม
ลูกน้องก็รับครับครับครับ แต่ในเชิงปฏิบัติจริงอ่ะยาก
อืม อืม
ก็ไม่ได้ทำกันจริงจังสักเท่าไหร่
ยังคงเป็นเรื่องราวดีๆที่ให้กับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเช่นเคยนะคะ
อืม
Glocal Digiradio พนิดาจงสุขสมสกุลและ
จาริวัฒน์อุปการชัยพัฒน์ครับ
ค่ะ ครูอาร์ตนะคะ ลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อน ครูอาร์ตยังคงมีคอร์สการแสดงนะคะ ไปตามเรียนได้ ขายของหน่อยไหม ให้ขาย
แต่เด็กต้องตามไปเรียนที่กรุงเทพนะ
ได้ เขา เขาคน คนดูทั่วโลกแหละ
อ่ะถ้าอยากรู้เปิดคอร์สเรื่อยๆ ถ้าว่างเพราะยิงงานหลักคือกำกับละคร ถ้าช่วงไหนว่างก็จะก็จะสอนการแสดง อ่ะไปตามดูประกาศได้ใน ไอ จี art ขีดล่างขีดล่างเขาเรียกอะไร ไม่ใช่ slash underscore นะ
underscore
โอเค ไปตามได้ใน ไอ จี นะครับ art underscore one underscore e art ขีด one ขีด e ครับผม
อ่า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ